ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็มาพูดถึงเรื่องคนวิกลจริตกันบ้างนะครับ คือคลิปก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องคนไร้ความสามารถไปนะครับ ก็ได้เล่าไปว่าการที่ใครคนหนึ่งจะเป็นคนไร้ความสามารถได้เนี่ยต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าคนวิกลจริต หรือว่า เราเรียกเขาว่าคนบ้านี่แหละนะครับ ต้องมี สติสัมปชัญญะไม่เต็มมีความบกพร่องทางจิตใจหรือ สติปัญญานะครับถึงขนาดนะครับก็รุนแรงจนถึงไม่สามารถรู้ผิดชอบชั่วดีได้นะครับ สามารถที่จะ ทำอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกันได้นะครับ แล้วก็องค์ประกอบที่ 2 ที่จะเป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยก็ต้องมีผู้ที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยไปร้องขอต่อศาลให้ศาลสั่งให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนไร้ความสามารถนะครับ ถึงจะเป็นคนไร้ความสามารถตามกฎหมายนะครับ แต่มันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งเนาะที่ เป็นคนวิกลจริตเหมือนกันวิกลจริตรุนแรงขั้นเดียวกับคนไร้ความสามารถเลยนะครับ แต่ศาลยังไม่สั่งนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่มี บุคคลใดเข้าไปร้องให้เขาเนี่ยเป็นคนไร้ความสามารถนะครับ ทีนี้ กฎหมายเนี่ยก็เลยอาจจะยังมา คุ้มครองเขาเท่าคนไร้ความสามารถที่ศาลสั่งแล้วไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ากฎหมายเนี่ยจะไม่คุ้มครองเลยเนาะ ก็จะมีกฎหมายคุ้มครองเป็นพิเศษกับคนกลุ่มนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้คุ้มครองเยอะเท่ากับคนไร้ความสามารถนะครับ ซึ่ง หากจะให้นิยามนะครับว่าคนวิกลจริตเนี่ยคืออะไร คนวิกลจริตเนี่ยก็คือคนที่มีความบกพร่องผิดปกติทางสมอง จิตไม่ปกติจิตฟั่นเฟือนขณะที่ ไม่มีสติที่จะรู้ว่าทำอะไรผิดทำอะไรถูกประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็เป็นคนบ้าแหละคนป่วยจิตเวชอะไรก็ว่ากันไป เนาะ ทีนี้นะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ 30เนี่ยเขาก็ได้วางหลักไว้นะครับว่าการอันใดที่บุคคลวิกลจริต ซึ่งศาลเนี่ยยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถเนี่ยทำลงไปนะครับ จะเป็นโมฆียะก็ต่อเมื่อ การนั้นเนี่ยได้ทำขึ้นขณะที่คนคนนั้นเนี่ยเป็น กำลังอยู่ในภาวะจริตวิกลนะครับกำลังอยู่ในภาวะจริตวิกล แล้วก็คู่นิติกรรมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นบุคคลวิกลจริตนะครับ ก็คือรู้ว่า คนนั้นเน่ยเป็นคนบ้านั่นเองนะครับ ก็ ทีนี้ มันมี2องค์ประกอบเนาะมันมี2องค์ประกอบในมาตรานี้นะครับ ก็คือการทำนิติกรรมของคนวิกลจริตนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยจะเป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์เลยนะครับ สมบูรณ์บังคับได้ตามกฎหมายทุกประการนะครับ แต่จะมีข้อยกเว้นนะครับว่าถ้าหาก บุคคลนั้นเนี่ยอยู่ในภาวะจริตวิกล แล้วก็คู่นิติกรรมเนี่ยคู่สัญญาหรือว่าคู่อะไรก็ตามเนี่ยคู่ที่ทำนิติกรรมด้วยเนี่ยรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนวิกลจริตนะครับ จะส่งผลให้ นิติกรรมนั้นนะครับเป็นโมฆียะไปนะครับ ทีนี้แบบไหนเป็นโมฆียะแบบไหนเป็นสมบูรณ์จะขอยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่า เป็นผมแล้วกัน ผมเนี่ยไปรู้จัก ไม่สิ สมมติขึ้นเอาไม่อยากเป็นคนวิกลจริตไง <laughs> สมมุติว่านาย A แล้วกันนาย A เนี่ยเป็นคนวิกลจริตนะครับซึ่งนาย A เนี่ยก็ยังไม่ถูกศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถเนาะ บังเอิญนาย A นะครับเดินผ่านมาเจอผม ผมไม่รู้จักนาย A นะว่าเป็นใคร เห็นผมกำลังพูดเนี่ยแล้วบังเอิญนาย A เนี่ยชอบไมค์ตัวนี้ชอบไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย ผมซื้อมา1,000อ่ะนาย A มาถามซื้อผม ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนวิกลจริตผมก็เลยถามเขาว่า 5,000 ซื้อไหมนะครับ 5,000 ซื้อไหมนาย A ตกลงซื้อทันทีนะครับในเงิน 5,000 บาทควักเงินจ่ายผมเดี๋ยวนั้นเลย 5,000 บาท เนาะอันเนี้ยนิติกรรมนี้ผมไม่รู้ว่านาย A เป็นคนวิกลจริตและนาย A ก็อยู่ในสภาวะที่สติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ นิติกรรมนี้ก็เป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์ไป นะครับ ทีนี้ในกรณีที่2นะครับ นาย A ก็เป็นคนวิกลจริตเหมือนเดิมนี่แหละผมก็ไม่รู้ นะครับผมไม่รู้จักนาย A มาก่อนผมไม่รู้ว่านาย A เนี่ยเป็นคนวิกลจริตนะครับ แต่ขณะนั้นนะครับนาย A เกิดจริตวิกลเห็นไม้แท่งนี้เป็นทองคำเป็นไม้ทองคำ นะครับเกิดอยากได้ขึ้นมาพกเงินมา 4-5 แสนเลย นาย A วิกลจริตแต่ผมไม่รู้ไงนาย A ก็มาถามซื้อไม้ไอ้ตัวนี้ของผมเนี่ยในราคาสัก 300,000 แล้วกัน นี่ผมซื้อมาแค่1,000 เดียวมีคนมาถามซื้อ 300,000 เอาผมอยากขายผมขายอยู่แล้วนะ ขายไปเลย 300,000 ถามว่านิติกรรมนี้สมบูรณ์หรือโมฆียะก็ต้องตอบว่าสมบูรณ์นะครับเพราะว่าอะไรคือผมไม่รู้ไงว่าเขาเป็นคนวิกลจริตต่อให้เขาจะจริตวิกลอยู่ก็ตามแต่นิติกรรมนี้สมบูรณ์ นะครับก็ สมบูรณ์นั่นแหละ <laughs> จะใช้คำว่าอะไรดีอันนี้ในกรณีที่2เนาะ ทีนี้ในกรณีที่3ผมน่ะรู้ดีอยู่แล้วว่านาย A นะเป็นคนวิกลจริต นะครับเป็นคนวิกลจริต แต่ในขณะนั้นเนี่ยนาย A เดินมาหาผมเนี่ยนาย A มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ดีไม่ได้อยู่ในภาวะจริตวิกลอะไรมาถามซื้อไมค์ผมในราคา 3,000 บาท ผมคุยเช็คดีแล้วโอ้อันนี้มันสติปกตินี่ผมก็เลยตกลงขายไมค์ตัวเนี้ยในราคา 3,000 บาทนะครับ ต่อให้ผมรู้ว่านาย A เป็นคนวิกลจริตเป็นคนบ้าก็ตามแต่ณห้วงเวลาที่ผมซื้อขายกับนาย A เนี่ยนาย A ไม่ได้อยู่ในภาวะจริตวิกลเนี่ยนิติกรรมนี้สมบูรณ์นะครับ ไม่สามารถที่จะมา บอกเลิกบอกล้างอะไรที่หลังได้นะครับ อันนี้น่าจะพอนึกออกเนาะทีนี้อีกในกรณีหนึ่ง ผมเนี่ย ก็รู้จักนาย A เนี่ยแหละรู้ด้วยว่าเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้าย วิกลจริตบ้างไม่วิกลจริตบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นคนวิกลจริตคนหนึ่งอ่ะ นาย A ไปได้เงินมาจากไหนไม่รู้ 20,000 มาถามซื้อไมค์ตัวนี้ผมเนี่ยผมซื้อมา 1,000 ผมดูแล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริตวิกลหรือเปล่าแต่คือผมอยากได้เงิน 20,000 ไงแล้วผมก็รู้ด้วยว่าไอ้เนี่ยมันบ้าเฮ้ยขายมันดีกว่า นะครับ นิติกรรมครั้งนี้เป็นนิติกรรมที่เป็นโมฆียะนะครับถ้าหากนาย A เอาไมค์ กลับบ้านไป แล้วเกิดมีสตินึกรู้นึกได้ขึ้นมา อาการจริตวิกลเนี่ยหายไป แล้วก็รู้ว่าเฮ้ย ความจริงเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ไมค์ตัวนี้ แต่เขาซื้อเพราะว่าเขาสติหลุดเขาจริตวิกลขึ้นมา เขาสามารถเอาไมค์ตัวเนี้ยมาคืนผมแล้วก็ขอเงินคืนได้ เป็นการบอกล้างโมฆียกรรม เอ๊ะนะครับ ไม่เออหรอกจริงๆ เป็นการบอกล้างโมฆียกรรม ซึ่ง เป็นการบอกล้างโมฆียกรรม หรือถ้านายเอ ได้ไมค์ไปปุ๊บสติกลับมานะครับ สติกลับมาครบถ้วนสมบูรณ์อ้าวไมค์ก็ซื้อมาแล้วซื้อมา 2,000 เอ้ยซื้อมา 20,000 จำได้ด้วยนะ แต่คือ ไมค์มันก็ดีเสียงมันก็ดีนาย A เอาไมค์นี้ไปใช้ นะครับ เอาไมค์นี้ไปใช้เอาไปทำอะไรต่อมีอะไร โอเค ก็หรือว่าอาจจะเอาไปให้ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนใช้ประโยชน์ และพ่อแม่พี่น้องก็ใช้ประโยชน์ไปด้วยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นการให้สัตยาบันไป เนาะก็จะมีในกรณีเดียวนะครับที่จะทำให้นิติกรรมเนี่ยเป็น โมฆียกรรมก็คือผมต้องรู้ว่านาย A เนี่ย เป็นคนบ้าเป็นคนวิกลจริต แล้วขณะทำนิติกรรมเนี่ยนาย A ก็ต้องตกอยู่ในภาวะจริตวิกลด้วย นะครับถ้าเงื่อนไขอื่นเนี่ยนิติกรรมจะสมบูรณ์หมดเลยนะครับ ซึ่ง กฎหมายเนี่ยจะคุ้มครองคนวิกลจริตที่ศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถเพียงเท่านี้ นะครับ เพราะว่า มันไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่จะมาพิสูจน์ได้ว่าคนคนนั้นน่ะวิกลจริตหรือเปล่า ส่วนถ้าหากผู้วิกลจริตนั้นน่ะจะอ้างว่าตัวเองวิกลจริตขณะทำนิติกรรมเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้อง นำสืบข้อเท็จจริงในตรงนั้นไปนะครับผมสำหรับวันนี้เรื่องคนวิกลจริตก็น่าจะได้อธิบายกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะหาเรื่องมาเล่าต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย